ถ่ายให้หน่อย
หัวเข้าดีก่อนเนี่ย นะ
โอ้ยผมนู่นน่ะถึงยอด
มันโก้น
เดินได้อยู่เจ้า
มันโก้นเนี่ย
พระอาจารย์ด้านบนระวังหัวนะคะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เจ้า
หัวก็อดได้อยู่
ค่อยเดินค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปด้านในเจ้าอันนี้เป็นปากถ้ำมีกันหมีหมูดูเจ้า
อืม อ๋อนี่เขาจะอนุรักษ์ไว้แต่ว่าเขาไม่ให้ติดไฟฟ้าใช่ไหม
เจ้าเพราะว่าถ้าข้างในมีถ้ำแยกเยอะเจ้าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขาจะหลงไม่ติดไฟเจ้าเหมือนได้มาค่ะ
อ๋อ
แล้วไอ้สำคัญนี่คือถ้าไฟฟ้าติดเดี๋ยวไกด์ตกงานเจ้า
อ๋อไกด์ตกงาน
เจ้า
อ๋อ
เจ้า
ไว้มีสตางค์เลยตกอยู่มัน หางานที่ทำ
โอ้อาจารย์
นะ
อันนี้ตะเกียงเป็นตะเกียงของวัดใช่ไหม
ตะเกียงนี่เจ้าตะเกียงนี่ของเราซื้อเจ้า
อ๋อ
ของวัดของวัดขาดทุน
เจ้า ตรงนี้เรียกว่าหอพระโลงนะคะ
โอ้เหมือนมัน ไม่มี
ของแห่งยางก็คือสถานีพักเหนื่อยเจ้า
อ๋อ มันอีกไกลไหมเนี่ยเข้าไป ลึกไหม
ด้านนี้จะมีวันเวออกด้านหน้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อ
แล้วก่อนนั้นมีไอ้ ฤาษีมาประจำนี่มาก่อน
เจ้าไม่ในถ้ำค่ะ
แล้วตอนนี้ ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
มันมีก็มีแต่รูปปั้นต้น
อ๋อ
อันนี้เป็นหลวงปู่มั่นนะคะ แต่ก่อนก็มานั่งวิปัสสนาตรงนี้จ้ะ
อาจารย์
โอ้มันไม่มีไม่ค่อยมีอากาศนะ
มีค่ะ
นะ
มีแต่
ก็มาส่งลงมาอาจารย์
แต่เราก็เดินนะคะ
เหรอ ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวออกไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้รอแป๊บนึงค่ะ
อ่ะ
ถ้าเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
นี่โบสถ์ เพื่อนมาด้วย
เอามา
มาเราไม่ถ่าย
มาดิยืนดิยืน อ่ะถ่ายให้หน่อย
นั่นแหละให้มันถามมัน
กดตัวนี้นะ